ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับโจทย์เรื่องของการหามุมนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่ะเรามาลองดูอย่างเช่นแนวของข้อนี้นะครับ ก็จะชอบถามนะครับว่า มุม เซตาตรงนี้นะครับนะ มีขนาด นะครับ เท่ากับ เท่าใดประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้นะครับ เริ่มต้นก่อนเลยก็คือเราอาจจะลองใช้เรื่องของตรีโกณดูนะครับนะ แต่เราก็อาจจะยังขาดยังด้านหนึ่งไปใช่ไหมก็คือด้านนี้นะสมมติด้านนี้ชื่อว่าด้าน R เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านประกอบมุมฉากใช่ไหมครับ เพราะว่าตรงนี้คือมุมฉากนะครับ ส่วน R เรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากเราจะเริ่มจาก R กำลังสองซึ่งเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับเท่าไหร่ครับ รูทเจ็ดยกกำลังสองบวกกับเท่าไหร่ครับรูทสิบสามยกกำลังสอง สิ่งที่เราได้คือ r กำลังสองเนาะมีค่าเท่าไหร่ครับ เจ็ดบวกกับเท่าไหร่ครับสิบสามเพราะกำลังสองเจอ square root ก็จะหายกันไปเนาะ พอเราได้แบบนี้ออกมามันได้ยี่สิบ ใช่ไหมครับ หรืออาจจะเขียนได้ว่า r กำลังสองมีค่าเป็นยี่สิบนะครับเราก็เลย เอาตัว square root นะครับโปะมันไปอีกรอบหนึ่ง ผลลัพธ์ที่ได้คือ r มีค่าเท่าไหร่ครับผม square root ยี่สิบประมาณนี้ นะครับอ่ะเมื่อเป็นแบบนี้ผมก็อาจจะมาลองเขียนค่าดูนะครับนะ สำหรับใครที่ มีเครื่องคิดเลขนะครับก็ลองกดตามไปได้นะครับเช่นว่าเจ็ดถ้าเรากด root ได้ออกมาประมาณสองจุดนี่นะฮะปัดขึ้นมา สองจุดหกห้า ประมาณนี้นะ สองจุดหกห้า รูทสิบสามนี่เท่าไหร่รูทสิบสามนะสิบสามใส่ square root ได้ออกมาเป็น สามจุดหก นะครับศูนย์แล้วกันนะแล้ว r คือเท่าไหร่ r คือ root ยี่สิบใช่ไหม r คือ root ยี่สิบ r สามจุดหกหนึ่งแล้วกันนะเนี่ย ปัดขึ้นตรงไหน สามจุดหกหนึ่งนะแล้วเกิดอันนี้คือ root ยี่สิบใช่ไหมใส่ root ปุ๊บ ประมาณเท่าไหร่ครับ สี่จุดสี่เจ็ด ประมาณนี้ นะครับอ่ะ เมื่อเราได้แบบนี้มาเราก็จะคุ้นๆนะครับกับพวกตรีโกณใช่ไหมตรีโกณ ตรีโกณก็จะมีอะไรบ้างครับที่เราเคยเรียนนะครับ ก็จะต้องรู้ก่อนว่าแต่ละด้านมีชื่อว่าอะไรนะครับนะเช่นว่า อะไรบ้างนะครับชื่ออะไรบ้างล่ะ เช่นว่าตัวนี้คืออะไรนะฮะชิด ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ไหมใช่ไหมอ่าชิดถูกต้องไหม นี่คืออะไรครับผมข้าม และนี่คือด้านฉากใช่ไหม ชิดข้ามฉากประมาณนี้นะครับ ทำให้เราได้ว่าโอเคจากตรงนี้เราอาจจะลองหาค่าอะไรดี ค่าไซน์เซตาไหม ปกติไซน์เซตามีรหัสว่าข้ามส่วนฉากใช่ไหมครับ ซึ่งข้ามส่วนฉากในที่นี้ของเราได้เท่าไหร่ครับสี่อ้าวไม่ใช่ฮะข้ามของเราคือ สามจุดหกหนึ่ง ส่วนด้วยฉากฉากของเราคือเท่าไหร่ฉากของเราคือ สี่จุดสี่เจ็ด ประมาณนี้นะครับ พอเราได้แบบนี้เราลองกดเครื่องคิดเลขดูครับผลลัพธ์ที่ได้คือ สามจุดหกหนึ่ง หารด้วย สี่จุดสี่เจ็ด ออกมาคือ ศูนย์จุดแปดศูนย์เจ็ด ศูนย์จุดแปดศูนย์แปด แล้วกันนะครับ ศูนย์จุดแปดศูนย์แปด ประมาณนี้ ไซน์เซตาได้แบบเท่านี้นะครับแล้วทีนี้เรายังไงครับ เราอยากได้แค่เซตาเฉยๆนะครับอ่ะเราเขียนก่อนไซน์เซตามีค่าเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดแปดศูนย์แปด ประมาณนี้นะ เราอยากจะได้แค่เซตาเราจะ take สิ่งหนึ่งเข้าไปนะครับเราจะ take สิ่งหนึ่งเข้าไปนะ เจ้าสิ่งสิ่งนี้เรียกว่าฟังก์ชัน อาร์ค นะครับนะ อาร์ค นะครับอ่ะ ตรงนี้นะครับเราจะเรียกมันว่าฟังก์ชัน อาร์ค นี่นะ เราก็จะใส่ลงไปครับสองข้างเลยนะครับก็คือใส่ไปอย่างนี้หน้าตามันนะก็คือ arc sin ประมาณนี้นะ หน้าตาแบบนี้ครับเขาเรียกว่าฟังก์ชันตรีโกณผกผันนะครับหรือว่าเราเรียกมันว่า arc sin นะครับใครที่ อยากจะเรียกให้ถูกนะครับมันก็เรียกว่า arc sin ประมาณนี้ พอเป็นแบบนี้เราตัดได้ตัดได้นะครับจริงไหม เราก็จะได้ออกมาว่าอ๋อ นะครับตัวเซตาของเรานั้น ออกมาแล้วมันก็คืออะไรครับ arc sin ของ ศูนย์จุดเท่าไหร่ครับแปดศูนย์แปดประมาณนี้ เราก็เป็นครับกดเครื่องคิดเลขขึ้นมานะครับอ่ะ เราจะสังเกตเห็นว่านี่เนี่ยตอนแรกตอนนี้นะเห็น sin เห็น cos เห็น tan ของผมใช่ไหม มันยังไม่มีไอตัวที่เป็นลบหนึ่ง ปรากฏขึ้นมาให้เรากดที่ตรงนี้ second for นะครับมันก็จะปรากฏขึ้นมานะแล้วเราก็กด ศูนย์จุดแปดศูนย์แปด แล้วก็กด arc sin ออกมาประมาณนี้ครับ ห้าสิบสามจุดเก้า นะครับนะเซตาได้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสามจุดเก้า เซตาก็อาจจะประมาณประมาณสักห้าสิบสี่องศาก็ได้ นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคนะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นแนวคิดอันหนึ่งนะครับเอ่อหลายๆคนบอกว่าครูไผ่ถ้าเกิดเราไม่สะดวกจะใช้ตัวนี้เดี๋ยวข้อนี้เราขอลบนิดนึงนะครับ อ่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ค่อยชอบไซน์แต่เราชอบ tan ถ้าเราต้องการ tan นะถ้าเราลองดู tan นะ tan เซตาเนี่ยนะครับ มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับผม ข้ามชิดอันนี้ข้ามฉากคือไซน์ tan คือข้ามชิด ข้ามแล้วก็ชิดใช่ไหมครับ ตัวข้ามเองเนี่ยคือ สามจุดหกหนึ่ง ในขณะที่ชิดมีค่าเท่าไหร่ครับ สองจุดหกห้า อ่ะเหมือนเดิมเรากดเครื่องคิดเลขมาเลย สามจุดหกหนึ่ง ตั้งหารด้วย สองจุดหกห้า นะครับ ออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ หนึ่งจุดสามหก สอง นะครับ หนึ่งจุดสามหกสอง ทีนี้เราจะสังเกตเห็นว่าจากตรงนี้เนี่ยนะครับ เราจะได้ออกมาว่า tan เซตามีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสามหกสอง ใช้เครื่องมือเดียวกันไหมครูไผ่ใช้เครื่องมือเดียวกันครับ เราก็เลยใส่สิ่งที่เรียกว่าอะไรครับผม arc tan ลงไปทั้งสองข้าง ใส่ข้างนี้ไปก่อนนะ แต่เดิมมันยังมี tan เซตาอยู่ใช่ไหมครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ใส่ arc tan ไปที่ฝั่งนี้เหมือนกัน ก็จะเป็น หนึ่งจุดสามหกสอง ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้กับตรงนี้มันเหมือนตัดกันนะฮะนะอารมณ์เหมือนว่ามันตัดกัน ตรงนี้ก็จะเป็น arc tan ใช่ไหมครับของ หนึ่งจุดสามหกสอง น่าสนุก ลองไปกดดูครับ เราก็จะกดว่า หนึ่งจุดสามหกสอง ตอนนี้เป็น arc tan แล้วลองกดดูปุ๊บ นี่ฮะใช่ไหม ห้าสิบสามจุดเจ็ด อันนี้นะฮะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับนะ เซตาของเรานะครับได้ประมาณ ห้าสิบสามจุดเจ็ด แต่ถ้าเกิดเราไม่คิดอะไรมากนะครับ มันก็จะอยู่ที่ราวๆ ห้าสิบสี่ องศาเท่ากัน ก็คือมันอยู่ที่ตะกี้เราปัดเลขประมาณนี้นะครับนะ จะสังเกตว่าถ้าคิดไซน์ก็ได้ ห้าสิบสี่ องศา คิด tan ก็ ห้าสิบสี่ ถ้าเกิด cos ก็น่าจะได้เท่ากันนะครับ ก็คือ ห้าสิบสี่ องศา ไม่เชื่อลองทำดูนะครับ ก็สำหรับตัวอย่างนี้ก็คิดว่าพอจะเข้าใจนะครับนะ เดี๋ยวไปพบกันในตัวอย่างต่อไปครับ